หลวงปู่ซุน พระเกจิแห่งยุคสงครามอินโดจีน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะได้พาท่านผู้ชมนะครับ มารับชมเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ เป็นเหรียญรุ่น สอง ของหลวงปู่ซุนนะครับหรือมีชื่อนะครับ เรียกว่าพระครูสุนทรสาธุกิจนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสนามนะครับ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดบ้านเสือโก้กนะครับ ก็คือหลวงปู่เนี่ยจะจำพรรษาอยู่สองวัดนี้นะครับ หลวงปู่ซุนนี้นะครับเป็นพระเกจิแห่งยุคนะครับ ก็คือในยุคของสงครามอินโดจีนนะครับ มีชื่อเสียงกิตติศัพท์ อันนี้เรื่องชื่อลือนามจริงๆครับ ในเรื่องของบารมีวิชาอาคมของท่าน พลังจิตของท่านนี้สูงมากครับท่านผู้ฟัง หลวงปู่ซุนนะครับ เดี๋ยวผมขอกล่าวเป็นเกริ่นนำก่อนนะครับ หลวงปู่ซุนนี้เป็นลูกศิษย์นะครับของสมเด็จลุนนะครับ ก็คือสมเด็จลุนนี้เป็นพระเกจิเบอร์หนึ่งของอ่าประเทศลาวนะครับ ในยุคนั้นนะครับ หลวงปู่ซุนนี้ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจาก สมเด็จลุนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับได้บอกไว้ว่านะครับ หลวงปู่ซุนได้เรียนวิชาอาคมจากสมเด็จลุนประเทศลาวนี้ คือจนจบ วิชาอาคมของสมเด็จลุนเลยทีเดียว วิชาสุดยอดเมตตาใหญ่ เมตตาหลวง ก็คือสุดยอดในเรื่องของเมตตาเนี่ยหลวงปู่ซุนก็ได้ร่ำเรียนวิชานี้กับสมเด็จลุนครับ วิชานี้ถือว่าเป็นวิชาที่ สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นสุดท้ายเป็นวิชาสุดท้ายของสมเด็จลุนที่มีพระเกจิน้อยมากที่จะได้เรียน ทำไมว่าอย่างนั้นครับท่านผู้ชม ก็คือตอนร่ำเรียนวิชาเนี่ย หลวงปู่สมเด็จลุนนะครับ จะให้ลูกศิษย์ลูกหาไปหารังผึ้งหลวง ก็คือรังผึ้งตามป่าตามเขาเนี่ย เอารังผึ้งที่เป็นรังผึ้งเก่านะครับ ที่ไม่มีตัวผึ้งนะครับ เพราะว่าจะไม่ได้เบียดเบียนผึ้งเนาะ ก็เป็นรังผึ้งเก่าที่เป็นรังร้างแล้ว เอามาปูนั่งนะครับ เอามาปูนั่งระหว่างสมเด็จลุนกับลูกศิษย์ ก็คือถ้าใครอยากเรียนวิชานี้นะครับ เป็นวิชาสุดท้ายของสมเด็จลุน ท่านจะให้มา เอารังผึ้งนี้มาปูนั่งระหว่างสมเด็จลุนกับลูกศิษย์ที่ร่ำเรียนวิชานี้ ปรากฏว่านะครับ ลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่นะครับ จะหารังผึ้งไม่ได้ เพราะหายากมาก แล้วก็รังผึ้งนี้นะครับ จะชอบอยู่ที่สูงหน้าผาสูงนะครับ เป็นการยากที่จะเอารังผึ้งนี้มาปูนั่งเพื่อจะร่ำเรียนวิชา แต่ปรากฏว่า หลวงปู่ซุนเนี่ยนะครับ หรือพระครูสุนทรสาธุกิจเนี่ย สามารถไปหารังผึ้งได้ เมื่อหลวงปู่ซุนนะครับ หารังผึ้งได้ก็ได้มาร่ำเรียนวิชาสุดท้ายนะครับ เป็นวิชาขั้นสุดยอดของสมเด็จลุนครับ วันนี้กับผมเองนะครับ จะได้พาท่านผู้ชมนะครับมาชมเหรียญรุ่นสองของท่านนะครับรุ่นสองของ หลวงปู่ซุนนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรการเช่าหาบูชากันนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเอาเหรียญจริงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ พุทธคุณเป็นอย่างไรเด่นอย่างไรนะครับเดี๋ยวกับผมจะเล่าให้กับท่านผู้ฟังนะครับได้รับฟังกันนะครับขอพูดให้ฟังก่อนเหรียญรุ่นสองนี่คือสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสองครับจะมีเป็นบล็อกนะครับอันนี้คือบล็อกสามชายครับท่านผู้ชมสามเหรียญนี้คือสามชาย ส่วนสามเหรียญนี้ด้านล่างก็คือห้าชายจำนวนชายดูตรงไหนอ่ะขอเอาตัวนี้แล้วกันนะครับเอาเหรียญนี้นะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน การนับ ชายนะครับก็คือชายจีวรตรงนี้มีสามเส้นเรียกว่าสามชายนะครับถ้าตรงนี้นะครับ มีห้าเส้น ก็เรียกว่าห้าชายนะครับ บล็อกสองบล็อกนี้นะครับสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสองปีเดียวกันแต่คนละช่วงคนละวาระ นะครับ บล็อกนะครับเอาเอาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ บล็อกสามชายนี้นะครับสร้างนะครับ ช่วง ประมาณนะ ก็คือต้นปีพศสองพันห้าร้อยสองต้นปีหลวงปู่สร้างเสร็จนะครับแล้วก็มีการเสกนะครับเสกแล้วก็แจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงานสงกู่นะครับที่วัดสนามนะครับวัดกู่บ้านสนามก็คือจะมีกู่เก่าโบราณนะครับตั้งแต่ยุค จำปาสีเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะครับจะมีกู่เก่า นะครับซึ่งหลวงปู่ซุนนี่นะครับได้สร้างพระใหญ่นะครับพระพุทธรูปใหญ่ปิดทับกู่ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ช่วงประมาณเดือนเมษาจะมีพิธีการสงกู่อยู่หลวงปู่ได้สร้างพระรุ่นนี้ออกมานะครับรุ่นรุ่นสองนะครับปีสองพันห้าร้อยสองนะครับเป็นสามชายนะครับบล็อกสามชาย บล็อกสามชายนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นยันนะเป็นยัน ณสามสอนแล้วก็ เป็น ด้านล่างเป็นหัวใจเป็ดนะครับ คือณสามสอนนะครับจะเป็นคำนะมะอะอุนะครับหรือบางคนบอกว่าเป็นคาถายอดพระกันไตรปิฎกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนจะพูดกันนะครับอันนี้นะครับเป็นคาถา หัวใจเป็ดนะครับ เป็นหัวใจเป็ดป้องกันผีได้นะครับผีเข้าโดนคุณไสยเหรียญรุ่นสองรุ่นนี้นะครับสามารถไล่ผีได้นี่คือประสบการณ์จากชาวบ้านนะครับที่เล่าขานเล่าสู่กันมานะครับเรื่องของพุทธคุณความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเดินทางนะครับการเกิดอุบัติเหตุนี้แคล้วคลาดนะครับป้องกันอันตรายได้ นะครับเรื่องของกระสุนปืนเรื่องของปืนผาหน้าไม้นะครับของมีคมนะครับสบายครับ ถือว่าเป็นสุดยอดเรื่องของมหาอุดหนังเหนียวเหรียญรุ่นนี้นะครับ อันนี้ เป็นรุ่นสองเหมือนกันนะครับปี สองพันห้าร้อยสอง รุ่นนี้นะครับได้สร้างหลังจากรุ่น รุ่นสามชายเนี่ย แจกหมดแล้วตั้งแต่เดือนเมษารุ่นนี้นะครับห้าชายนี้จะสร้างตอนอะไรครับตอน ช่วงเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยสอง หลวงปู่สร้างเสร็จแล้วนะครับก็จะเสกในพรรษาปี สองพันห้าร้อยสอง เสกไปเรื่อยๆนะครับเสกไปเรื่อยๆนะครับออกพรรษามีลูกศิษย์ลูกหามาร่วมทำบุญกับท่านท่านก็แจกไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่ ยังเหลืออยู่ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่ เป็นปีที่หลวงปู่ซุนนะครับได้มรณภาพนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ยัง ไปเจอเหรียญรุ่นนี้ในกุฏิของท่านนะครับผมมองว่าเหรียญรุ่นนี้ถือว่ามีการปลุกเสกที่ยาวนานมากครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสี่ ก็คือสามพรรษา นะครับรุ่นนี้นะครับ เหรียญห้าชายนะครับผมมองว่าเสกสามพรรษาแต่บางเหรียญอาจจะเสกหนึ่งพรรษาก็ได้นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละเหรียญเนาะอืม เรื่องของด้านหลังเหรียญอ่ะเอาเหรียญนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเหรียญนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นณสามสอนเหมือนกันณมะอะอุนะครับ อันนี้เป็น ทุสานโสเป็นหัวใจเปรตนะครับแต่ปรากฏว่าผู้ที่รู้เนี่ยมองว่านะครับเหรียญเหรียญห้าชายรุ่นนี้นะครับอักขระตกไปนะครับแต่สามชายอักขระอยู่ครบยังไงครับอาจารย์นะครับ ตรงนี้ครับ ทุเนี่ยต้องมีสระอุแต่เหรียญห้าชายไม่มี นะครับเหรียญห้าชายไม่มีนะครับเหรียญห้าชายไม่มีนะครับ พุทธคุณประสบการณ์เยี่ยมนะครับเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตขอพรได้นะครับเหรียญหลวงปู่ซุนเป็นเหรียญที่เหมือนมีมีจิตใจ เหมือนมีดวงจิตของหลวงปู่อยู่ด้วยนะครับผมผมสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณแรงนะครับแรงจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลวงปู่ซุนเนี่ยประวัติท่านนะครับประวัติท่านนี่คือ ก็คือสุดยอดมากในเรื่องของอ่าวิชาอาคมนะครับหลวงปู่ซุนนี่คือในเรื่องของยุคสงคราม อินโดจีนนะครับหลวงปู่ซุนได้รับกิจนิมนต์นะครับให้นั่งฮอเฮลิคอปเตอร์นะครับให้ไปโปรยหินโปรยทรายเนี่ยที่เมืองโคราช นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ชาวบ้านยังจำได้นะครับชาวบ้านจำได้ว่านะครับหลวงปู่ซุนเนี่ยได้ถูกนิมนต์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อจะไปเสกหินเสกทรายเป่า เพื่อจะปกป้องเมืองของเมืองโคราชก็คือนครราชสีมานั่นเองนะครับอันนี้คือสุดยอดจริงๆนะครับถือว่าเป็นกิตติศัพท์บารมีวิชาอาคมของหลวงปู่ซุนนะครับที่เหล่าทหารนะครับนายพลนะครับที่ได้ติดต่อมาที่หลวงปู่ซุนนะครับ คือข้ามจังหวัดครับมหาสารคามกับโคราชไกลกัน พระเกจิยุคก่อนนะครับที่เลื่องชื่อลือนามในเรื่องของวิชาอาคมนะครับในแถบอีสานก็จะมีหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองกับหลวงปู่ซุนถือว่าสุดยอดสองหลวงปู่นี้ไปมาหาสู่กันนะครับอันนี้คือจากเรื่องเล่าจาก ลูกศิษย์ของหลวงปู่ชาเพราะว่าหลวงปู่ชาเคยเล่าให้กับลูกศิษย์ฟังว่าหลวงปู่ยุคก่อนที่เก่งๆเนี่ยจะติดต่อสื่อสารทางจิตกันได้ก็คือหลวงปู่ รอดวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกับหลวงปู่ซุนจังหวัดมหาสารคามสามารถคุยติดต่อสื่อสารกันได้ครับ คุยผ่านจิตนะครับท่านผู้ฟัง แล้วในเรื่องราวของการบูรณะพระธาตุพนมนะครับทุกครั้งที่หลวงปู่รอดได้ไปบูรณะพระธาตุพนมหลวงปู่รอดจะชวนจะพาหลวงปู่ซุน ไปด้วยทุกครั้งนะครับถือว่าหลวงปู่ซุนเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการบูรณะพระธาตุพนมไปพร้อมๆกับหลวงปู่รอดนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพาท่านผู้ชมมารับชมแต่ละเหรียญว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับคือความสวยงามความคมชัดนะครับเป็นอย่างไรนะครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ซุนนะครับรุ่นสองสามชายนะครับดูครับเสี้ยนเต็มเลยครับเสี้ยนเต็มเลย ตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะครับเป็นแท่งเสี้ยนเหรียญเต็มองค์พระเลยครับ นะมีเสี้ยนนะครับวิ่งเต็มเลยนะครับจมูกองค์นี้เสียนิดนึงนะครับไปด้านหลังครับ ไปด้านหลังยันอักขระครบนะครับรอยจิกตรงนี้นะครับเกิดจากบล็อกชาวบ้านจะชอบเรียก สามชายเนี่ยเรียกว่าสามชายหลังจิก ท่านผู้ชมครับบล็อกสามชายจะโดนแบ่งเป็นหลังเรียบกับหลังจิกนะครับเนี่ยแต่ตัวนี้ของผมมีมีเฉพาะหลังจิกนะครับคือจะมีรอยจิกตรงนี้นะครับ เนี่ยรอยจิกตรงนี้ นะถ้าหลังเรียบก็คือไม่มีตำแหน่งนี้นะครับ พัดแท้สังเกตง่ายๆครับรูห่วงนะครับโดนเจาะนะครับโดนเจาะปิ้นมาด้านหลังนะเจาะจากด้านหน้าไปปุ๊บด้านหลังปิ้นนะครับ เหรียญคมชัดครับนี่ เอาเหรียญแท้มาให้ดูเลยนะครับวิดีโอเก่าๆเนี่ยผมไม่ได้เอาเหรียญแท้มาให้ดูนะครับ นี่ อักขระตั้งนะครับตั้งๆเลยนะครับ อันนี้ นี่ก็ปิ้นนะครับปี สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยรอยปิ้นจะใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือจะจะไม่ทันสมัยเท่าไหร่นะครับก็จะได้รอยปิ้นที่ที่ใหญ่นะครับ ท่านผู้ชมครับมาดูรอย อ่านี่ครับรอยตัดรอยตัดเป็นจุดตายของการซื้อขายพระเครื่องครับต้องมีรอยตัดนะครับ เดี๋ยวผม นี่ครับ เดี๋ยว ได้ไหมไม่ขึ้นนะเดี๋ยวผมจะลององค์นี้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยตัดนะครับ รอยตัดจุดตายของการซื้อขายคือรอยตัดครับ นี่ตรงนี้เห็นชัดเลยครับ รอยตัดด้านล่างนะครับ รอยตัดด้านล่าง ชัดครับอ่าเป็นรอยตัดลงไปนะครับรอยตัดลงไป อันนี้เหรียญนี้นะครับไม่สามารถเอาเราดูรอยตัดได้นะครับรอยตัดได้ นี่สวยครับ อันนี้ห้าชายสวยๆนะ เดิมๆเลยครับกรอบเดิมๆวินเทจมากนะครับอักขระยันตั้งห้าชายเนี่ยสำหรับตัวผมมองที่เจอเหรียญหลวงปู่ซุนมาเยอะๆผมมองว่าห้าชายก็มีสองบล็อก คือบล็อกหลังเรียบกับหลังอ่าร้าวนี่ครับอันนี้หลังเรียบครับไม่มีไม่มีรอยไม่มีรอยเหมือนองค์เนี้ยองค์นี้เหมือนเป็นมีรอยโค้งๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับรอยโค้งๆนะรอยโค้งๆแล้วตัวนี้ก็จะมีอ่าเส้นแตกลงไปแต่อันนี้ไม่มีนะไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มีอ่าไม่มีนี่คือบล็อกหลังเรียบนี่คือบล็อกร้าวนะครับก็ถือว่าแท้ทั้งสองนะครับอันนี้คือบล็อกบล็อกหลังร้าวนะครับนี่รอยแตกนะครับรอยแตกนี่ครับท่านผู้ชมเรื่องของราคานะครับเช่าหากันเนี่ยถือว่าสูงครับสวยๆเนี่ยนะครับสวยๆคมๆลมดำอยู่เต็มนี่นะครับราคาราคาเช่าหากันนะครับแล้วแต่ความประทับใจแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ราคาเช่าหากันนะครับบางองค์ผมยอมซื้อมา สองหมื่น กว่าๆนะครับ สองหมื่น กว่าบางองค์เป็นหมื่นนะครับสวยๆนี่เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นตัวนี้ก็เหมือนกันมีคนถามว่าอาจารย์สององค์นี้เกิดอะไรขึ้นทำไมองค์องค์ที่ไม้จิ้มฟันชี้ไม่เหมือนเพื่อนท่านผู้ชมครับองค์นี้บอกตรงเลยครับว่าเป็นพระที่ผ่านการล้างมาคนที่นะครับเขาได้เจอพระรุ่นนี้คือเก่ามากมีคราบสนิมเต็มเลยแต่เขาไม่รู้ว่าพระอะไรเขาเลยล้างมานะครับล้างหนักทีเดียวถ้าล้างไม่หนักโอ้โหราคาไปไกลครับแต่นี้พระนี้พระล้างนะครับพระล้างล้างก็ราคาก็จะตกลงมานิดนึงนะครับโอเคครับนี่เดิมๆครับเจอเหงื่อฮะองค์นี้เดิมๆเจอเหงื่อมาสวยคมชัดครับสวยคมชัดนะพระหลวงปู่ซุนนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นทองเหลืองรุ่นนี้นะรุ่นนี้ต้องเป็นทองแดงแต่ถ้าเป็นทองเหลืองเก๊ทันทีนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสังเกตง่ายๆจุดตายของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เท่าที่เห็นเก๊มานะครับ ตรงนี้มันจะไม่มีรอยปิ้น จะไม่มีรอยปิ้นครับท่านผู้ชม ถ้าเก๊ไม่มีรอยปิ้นนะครับแล้วแท้มันจะมีรอยปิ้นนะ แล้วต่อมาแท้เนี่ยเห็นเห็นเส้นตัวนี้ไหมแนวระดับนะครับแนวแนวระดับตัวเนี้ยมันจะเป็นแนวระดับเดียวกันนี่คือแท้ แต่ถ้าถ้าเก๊เนี่ยมันจะไม่เป็นแนวระดับมันจะเหมือนแบบเนี่ยปั๊มขึ้นมาใส่เป็นเป็นจั่วเลยนะครับโอเคนะครับ เหรียญสามชายมีเก๊แต่ห้าชายยังไม่มีเก๊นะครับห้าชายนี้ยังไม่มีเก๊ห้าชายเจอที่ไหนเล่นได้สบายนะครับห้าชายเจอที่ไหนเล่นได้สบายนะครับเล่นปั๊บจับเจอนะครับราคาเช่าหาสูงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับราคาพึงพึงพอใจของแต่ละท่านนะครับอันนี้คืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันรอยตัดนะครับรอยตัดนี่เห็นไหมฮะขอบตัดอืมนี่ฮะขอบตัดนะครับรอยตัดขอบกล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมลองเอากล้องเนี่ยเห็นไหมครับรอยตัดนะครับตรงนี้ครับดูครับมีรอยตัดไหมนี่รอยตัดใหญ่เลยครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมอยู่ประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนี่ครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะจะมีรอยตัดตรงนี้นะครับใหญ่เลยนะครับมือใหม่ฮะเดี๋ยวค่อยลองดูกันนะครับถ้าท่านมีพระเครื่องรุ่นนี้นะครับอยากให้ช่วยดูนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วนะครับมีคนถามว่าอาจารย์มีเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ซุนไหมสร้างปีไหนนะครับสร้างปีพศสองพันห้าร้อยนะครับนี่ครับผมมีอยู่ห้าเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอคุยเรื่องราวพาดูว่าเหรียญหลวงปู่ซุนรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกรุ่นแรกนี้นะครับดูยังไงเดี๋ยวจะพามาชมในคลิปต่อไปนะครับดูยังไงรุ่นนี้นะครับสวยๆนี่ราคาประมาณแสนขึ้นนะครับสวยๆราคาแสนขึ้นนะครับสวยๆราคาแสนขึ้นนะครับเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยอย่างเงี้ยแสนขึ้นครับองค์นี้นะแสนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์มาพาท่านผู้ชมมาดูกันนะครับในคลิปต่อไปฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์เนื้อหาในการ ทำวิดีโอลงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับในช่องของผมจะพูดในเรื่องของพระเครื่องนะครับเรื่องเล่าต่างๆนะครับประสบการณ์ไปเจออะไรก็มาเล่าแลกเปลี่ยนให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ถือว่าเป็นรายการเหมือนรายการพระเครื่องนะครับเป็นรายการที่ผมอยากนำเสนอในมุมมองที่ผมได้ศึกษาได้อยู่ในวงการพระมานะครับเรื่องราวของความเชื่อเป็นยังไงจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปนะครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปจะเป็นวิธีการดูเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ซุนนะครับรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย นะครับราคาแสนกว่าสวยๆดูยังไงนะครับบางองค์สวยๆแสนห้าเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวฝากกดติดตามไว้นะครับวิดีโอต่อไปผมจะลงนะครับฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนในเรื่องของวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ